เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องรีวิวทุกอย่างครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ระดับ VIP นะครับ ของแอปเกมมารวย99 นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เล่นมารวย99 อยู่นะครับ ก็เข้าไปหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็ รับไอเทมต่างๆนะครับ เอาไปใช้กันในเกม แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ เป็นทุบไข่แฮปปี้นะครับ อันนี้ก็ได้รับ M Card นะครับ เอาไปแลกกับไอเทมต่างๆนะครับ ที่อยู่ในร้านค้า อันนี้เป็นของฟรีนะครับสำหรับผู้เล่นทุกคนนะครับ ที่เข้าไปเล่นทุกวันก็จะได้รับทุกวันเลยนะครับ ก็จะมี แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้สล็อตผลไม้นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปรับได้ทุกๆวันพุธนะครับ มาเข้าสู่ในส่วนเนื้อเรื่องของเรากันเลยนะครับ มุมซ้ายบนนะครับจะมีเขียนว่า VIP นะครับ ก็คือกดเข้าไปดูนะครับ เขาก็จะมี ในนี้จะเป็นรูปแบบของ VIP ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับของแต่ละ VIP อย่างแรกก็คือการส่งของขวัญนะครับ เป็นการส่งได้ต่อวันนะครับจำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ VIP นะครับ อันต่อมาเป็น Lucky Money นะครับสำหรับใครที่ล้มละลายสามารถเข้าโหมดนี้นะครับ ไปรับเพชรฟรีได้ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ เป็นหมุนวงล้อฟรีนะครับ โดยตั้งแต่ VIP 4 ขึ้นไปก็จะหมุนได้ 2 ครั้ง อันต่อมาครับก็คือถ้าเป็น VIP 2 นะครับ ก็คือจะได้รับไอเทมต่างๆ เป็นจำนวน 2 เท่าเลยนะครับ แล้วก็มา อันถัดมานะครับ เป็นกรอบรูปนะครับ ก็คือใครที่เป็นระดับ VIP ไหนก็สามารถใช้กรอบรูปพิเศษนั้นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนอันต่อมานะครับ ก็คือตู้สล็อตผลไม้นะครับ ก็คือตั้งแต่ระดับ VIP 4 ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับ จำนวนชิปเพิ่มนะครับ ตามระดับ VIP เลยนะครับ ก็คือทั้งหมดนะครับ สิทธิพิเศษบางส่วนนะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ รางวัลประจำวันนะครับ ก็เข้ามารับกันได้ทุกวันนะครับ แล้วก็หมุนตู้สล็อตผลไม้ทุกๆวันพุธนะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับยอดเดิมพันนะครับ แต่ละอาทิตย์ใครเดิมพันมากก็จะได้รับยอดที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับระดับ VIP นะครับ ทุกครั้งที่ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ เติมเงินเข้าไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ค่าประสบการณ์หรือว่า EXP ของ VIP นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น ตามยอดที่เราเติมเลยนะครับ จะเป็นซื้อเพชรหรือว่าซื้อแพ็กเกจอะไรก็ได้นะครับ ก็มันก็จะรวมยอดให้ระบบจะรวมยอดให้นะครับ แล้วก็ VIP เราก็จะอัพตามระดับที่เงื่อนไขกำหนดไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับ แต่ละฤดูนะครับก็จะมี เท่าที่ผมดูนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจที่ออกมาต่างกันแต่ละฤดู ก็หรือว่าช่วงไหนที่มีเกมใหม่ครับ ก็จะมีแพ็กเกจใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เอาไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะลองเล่นเกมใหม่นะครับ ได้เข้าไปสนุกเต็มที่กับเกมใหม่เลยครับ และมาในส่วนต่อมานะครับ อันนี้คือหน้าต่างที่ผู้เล่นใช้ในการซื้อขายนะครับ ซื้อขายเพชร ก็คือจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มีการโอนซื้อขาย ระบบก็จะทำการบันทึกไว้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับ สำหรับใครที่ ยังไม่เคยทำการโอนซื้อขายเพชรนะครับ อันนี้จะเป็นเงื่อนไข คำอธิบายให้กับผู้เล่นทุกคนนะครับ ยังไงก็แนะนำให้ลองเข้ามาอ่านกันดูก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาในส่วนของหน้าที่ใช้ในการโอนเพชรแลกเปลี่ยนเพชรกันนะครับ ก็ส่วนหลักๆนะครับ เราจะมาดูอย่างแรกนะครับจำนวนเพชรนะครับ ที่อยู่ในมือเรานะครับ ว่ามีเท่าไหร่ ต่อมาคือจำนวนที่ส่งได้นะครับ แต่อันนี้ของผมก็คือยังไม่สามารถโอนได้นะครับ เพราะว่าติดยอดเทิร์น ก็รายละเอียดยอดเทิร์นนะครับ เราจะได้มาจากอะไรบ้าง อันนี้เขาจะมีบันทึกไว้ให้เรานะครับ ก็คือได้จากการไปรับเพชรฟรี หรือว่าซื้อแพ็กเกจอะไรนะครับ ที่เขาต้องมีติดยอดเทิร์นเอาไว้นะครับ เราก็ต้องไปทำการเล่นเกมเพื่อทำการลบยอดเทิร์นนั้นนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่เงื่อนไขของยอดเทิร์นนะครับ แล้วก็มาในส่วนต่อมานะครับ ถัดจากยอดเทิร์นนะครับ ก็คือจำนวนที่เราส่งได้แล้วก็ยอดที่ส่งได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ VIP เลยนะครับ ว่า เราจะสามารถส่งได้ จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อขายเพชรนะครับ ในเกมมารวยก็แนะนำนะครับ 2 คนนี้ เป็นคนที่มีเครดิตไว้ใจได้นะครับ สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็จะมีกรอบรูปพิเศษอย่างนี้โชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Lucky Money นะครับ สำหรับใครที่เหลือเพชรน้อยๆแล้วนะครับ สามารถเข้ามารับเพชรฟรีได้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้เงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวจะเปิดรูปแบบ VIP เงื่อนไขว่า VIP ระดับไหนจะต้องเติมเท่าไหร่บ้างนะครับ แต่เฉพาะ VIP 3 และ VIP 4 นะครับ ที่มีเงื่อนไขพิเศษขึ้นมานะครับ ก็คือถ้าเล่น ได้ตามยอดที่เขากำหนดนะครับ ก็ยังคงรักษาสภาพ VIP ไว้ให้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ แต่ละ VIP ก็คือจะมีเงื่อนไขพิเศษ แล้วก็ สิทธิพิเศษนะครับ นอกเหนือจากภายในเกมที่ได้ดูไป นิดหน่อยแล้วนะครับ เขายังมี ส่งของขวัญนะครับ ให้กับผู้เล่น ที่มีระดับ VIP 4 5 6 ขึ้นไปนะครับ จะได้รับของขวัญ แล้วก็คือน่าจะเป็นชิปนะครับ แล้วก็เป็น การ์ดนะครับ ในแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกัน ก็ยังไงสิทธิพิเศษอันนี้คุ้มนะครับ แนะนำว่าลองเป็นดูนะครับ อย่างน้อยๆก็ VIP 4 ก็ได้ครับ เข้าไป ลองเป็นดู แล้วก็เข้าไปรับของขวัญที่เพจนะครับ เข้าไปแจ้งรับดู แล้วก็เข้าสู่ในช่วงท้ายของคลิปนะครับ เรื่องของการรีวิว VIP นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้ามีข้อมูลของผมนะครับ ที่ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย หรือว่าใครนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอยากจะเสนอแนะอะไรยังไงนะครับ สามารถทักทายเข้ามากันได้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ